เลขมันขึ้นปะล่ะ
อ๋อคือละ
แล้วก็ได้ยิน3รับ402มาถ่ายท่อมาด้วยสัญญาณขาดขาดหาย
402 402 นคร3เทวะ36รับแจ้ง ต้องการพัดลมระบายควันครับ
ทราบ28 2ตัวจัดให้ไป
ครับช่วงนี้ผมว่า00บริเวณทางแยกทางเลี้ยวครับ สัญญาณไฟเปิดรอครับ
1 นาที
รับทราบ
แก้ไขเอาแค่20 วิพอ แต่ว่า23ไปยังซ้ายเข้าบางนา2เวลานี้
ทราบเป็นทราบเทวะ36พร้อมรายงานป้องกันเบี่ยงซ้ายเข้ารพบางนา2
โอ้ย
นักเรียน3มองเห็นสัญญาณไฟวาบๆหรือยังครับ
ยังครับ ผมเห็นรถดพลบนำหน้าพี่มาก่อนครับยังไม่เห็นรถวิ่ง
โอ้โห
คุณยังไม่เห็นสัญญาณไฟวีลั่นที่มีเยอะที่สุดในประเทศไทยที่หน่วยงานราชาเทวะเลยครับ
รับทราบรับทราบเห็นแล้วเห็นแล้ว
ขวาไป
มาแล้วนี่มา
เอามาเลย
ออกมาออกมา
จัดไปดิเลี้ยวไปเลย
ซ้ายนี่
ปิดเสียงปิดเสียง ยก ปิดเสียงปิดเสียง
ไป
ปิดเสียงปิดเสียง
ปิดแล้วบอกกัน
ไอ้เหี้ยยังไม่ถึงวงเวียนเลยนี่หว่า
บริษัทนครพานี่เองเนี่ย
ไปพี่ รถ
ขวาไปนี่ดิเข้าไหน
เข้าไปข้างใน โอ้เข้าไหนของนู้นนะอ่ะข้างหลัง เนี่ยโอ้ เห็นในเฟซบุ๊กวันนั้น วอซิป
โอ้โห นี่กลับมาแล้วเหรอ กลับมาแล้วใช่ไหม
<laughs> เดี๋ยวค่อยคุยช่วยคนก่อน <laughs> ไม่อภัยแล้วกลับมาแล้ว เข้าหลัง วอซิป
แต่ว่าดพเทวะ2 คันว10ครับ
ทราบครับ เทวรายงานผู้บังคับบัญชาเทวะ36พร้อมรถพ1และรพ3มาถึงที่เกิดเหตุ เทวะ6
นู่นตรงไปพี่
ลองฟุตบาท
รถหอ
จากไหนครับ
ตามไว้อยู่ตาเลย
โอไอโอเล่นี่ใช่ไหม ใช่ไหมจ๋าฟอร์ดคันนี้
ไปเลยพี่เลี้ยว
ไม่มียังไม่มียังไม่มีครับทีนี้ เจ้าที่ช่วยปฏิบัติการพร้อมรถน้ำทั้งหมดที่มาคือ ก็มาแล้วคือเรา
เฮ้ย
ที่เราดำเนินการ คาริก้า25และจุดเกิดเหตุ
หยุดเลยป่ะพี่หลง
เลย